ครับในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพให้กับคุณผู้ชมด้วยวิธีธรรมชาติ ซึ่งวันนี้นะครับเราคงจะ เรียกได้ว่าเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับกับปัญหาที่คนไทยกำลังเผชิญกันอยู่นั่นก็คือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ และอีกหนึ่งโรคนะครับที่ต้องบอกว่าน่าตกใจแล้วก็น่ากลัวนะครับนั่นก็คือโรคไขมันในเส้นเลือดสูง ส่งผลทำให้หัวใจของคุณนั้นนะครับขาดเลือดนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกันต้องเข้าออกโรงพยาบาลที่สำคัญคนใกล้ตัวก็ต้องรับภาระหน้าที่ในการที่จะต้องดูแลคุณอยู่ด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เรามีวิธีดูแลป้องกันกันได้ง่ายๆนะครับด้วยการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรนั่นก็คือชาขาวนั่นเองแต่ผู้ที่จะให้รายละเอียดที่ดีนะครับให้ข้อมูลสาระอันครบถ้วนต้องพูดคุยกับท่านนี้ครับผู้เชี่ยวชาญเครื่องดื่มสมุนไพรชาขาวคุณสุวลีเกียรติกรันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพี่สุวลีเป็นประจำนะครับก็จะนำข้อมูลสาระดีๆนะครับที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้ดูแลสุขภาพกัน
ค่ะ
ด้วยวิธีธรรมชาติ
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าคนไทยน่ากลัวและก็น่าตกใจมากครับกับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่
ค่ะ
โดยเฉพาะเด็กนะฮะตั้งแต่อายุ 15 เนี่ยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยมีเรียกว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจขาดเลือดเพราะว่าการรับประทานขนมขบเคี้ยว
ค่ะ ค่ะ
ทานอยู่ตลอดเวลาเลยทำการบ้านไปพักกลางวันก็ทานแต่ขนมขบเคี้ยวเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนี้ยิ่งมีร้านสะดวกซื้อเนี่ยขนมมีเต็มไปหมดเลย
ฮะ
เด็กเนี่ยพอเข้าไปในร้านสะดวกซื้อปั๊บเนี่ยก็ยิบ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 เป็นถุงแล้วก็ถ้าหากว่าที่บ้านเข้มงวดเวลาการทานเขาก็คือ
ใช่ครับ ครับ
หลังจากทานข้าวแล้วทานได้หนึ่งห่อ
ฮะ
เนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นไร
ที่ต้องบอกว่าน่าตกใจนะครับสำหรับสถิติของเด็กไทยที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปเนี่ยกลายเป็นโรคอ้วน
ค่ะ ค่ะเด็กไทยเป็นโรคอ้วนเยอะมาก
นะฮะ ครับแล้วก็ส่งผลทำให้เป็นโรคอะไรนะฮะไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลายเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
นะครับตรงนี้ครับเรามีวิธีการในการดูแลสุขภาพด้วยเครื่องดื่มสมุนไพรได้ยังไงบ้างครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรจริงๆสมุนไพรไทยเนี่ยมีหลายชนิดมาก
ฮะ
แล้วก็มีหลายอย่างที่สามารถช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้
ชาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชาขาวชาดำชาอูหลงนะครับหรือว่าชาอีกหลายๆประเภทนะครับที่อาจจะไม่ได้หยิบยกขึ้นมานะครับเขาบอกว่าคุณศัลยาคงสมบูรณ์เวชนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาบำบัดให้ความรู้นะครับเรื่องของชาเนี่ยไว้อย่างน่าสนใจเลยนะฮะในหนังสืออาหารต้านวัยต้านโรค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยฮะชาทุกชนิดที่กล่าวมาเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระพี่สุรีพูดอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
นะครับที่มันจะเข้าไปช่วยยับยั้งสารอันก่อให้เกิดโรคมะเร็งภายในร่างกายของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย
ค่ะ แล้วมันบางทีมันก็จะมีบางอย่างซึ่งทำให้ร่างกายสามารถขับเอาโลหะหนักที่
ครับ
ปนอยู่ในร่างกายเนี่ยออกมาได้ง่ายเอาสารพิษต่างๆเนี่ยขับออกมาเหมือนกับการดีท็อกซ์ค่ะ
ครับนอกเหนือจากนี้นะครับรายงานการวิจัยนะครับขององค์การอาหารและยาองค์การอาหารและเกษตรนะครับของอเมริกาที่พี่สุวรีได้บอกมานะครับงานวิจัยในบอสตันนะครับก็พบว่าผู้ที่ดื่มชาดำวันละถ้วยลดความเสี่ยงหัวใจวายได้ 44% เทียบกับผู้ที่ไม่ได้ดื่มเนี่ยจากงานวิจัยต่างๆจะเห็นว่าการดื่มชามีความเกี่ยวข้องกับการลดระดับคอเลสเตอรอลได้ด้วย
ค่ะเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าบางครั้งเนี่ยคนเราที่หัวใจวายตายเนี่ย
ครับ
อาจจะเกิดจากภาวะที่หัวใจขาดเลือด เฉียบพลัน มันจะมีปัญหาคือเส้นเลือดที่เข้าไปหล่อเลี้ยงในหัวใจเนี่ยมีปัญหาตีบตันไม่เหมือนเดิม
ครับ สุ่มเสี่ยงจะเป็นโรคไขมันในเส้นเลือดสูงเป็นคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยครับเราจะมีวิธีสังเกตยังไงได้บ้างฮะ
คือสังเกตง่ายๆคือหนึ่งเนี่ยถ้าคนเป็นโรคอ้วนเนี่ยถ้ามองโดยกายภาพแล้วถ้าเขาอ้วนเนี่ยก็ควรจะไปตรวจร่างกาย
ครับ ฮะ ครับ
ถ้าอ้วนแต่ร่างกายแล้วมันไม่ทำให้เกิดโรคเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
บางคนอ้วนแต่คอเลสเตอรอลหรือว่าไตรกลีเซอไรด์
อืม
ไขมัน LDL เนี่ยไขมันไม่ดีเนี่ยไม่ได้สูงเกินกว่ามาตรฐานเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยก็ไม่เป็นไร
อืม อืม ครับ อือฮึ
ถ้าคุณอยากจะรูปร่างดีหุ่นดีคุณก็ไปออกกำลังกายเอาแต่ถ้าหากว่าบางคนเนี่ยหุ่นดีบางทีคนหุ่นดีเหมือนคุณทีอย่างเงี้ย
ครับ อะฮะ
แต่อาจจะไขมันในเส้นเลือดสูงก็ได้
เออนั่นน่ะสิครับ
คุณออกกำลังกายไปมันอาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่งจะดีไหมถ้าคุณดื่มชาไปแล้วเนี่ยเขาจะช่วย
อืม อืม
ล้างเอาไขมันออกจากร่างกายได้ด้วยระบบการขับถ่ายค่ะ
อืมนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณควรที่จะเข้ารับการตรวจดูบ้างนะครับเรียกได้ว่าตรวจประจำทุกปีก็ได้
ค่ะ ค่ะ
จะได้รู้ได้ทราบก่อนนะครับเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากโรคมันเป็นมาแล้วเนี่ยคุณจะมาหาเรียกได้ว่าสมุนไพรอะไรก็ตามวิธีแก้ไขบั้นปลายเนี่ยมันจะยากนะครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะดื่มชาขาววันละ
วิธีแก้ไขรักษาจะยากแล้ว ค่ะ ค่ะ
1-2 แก้วเท่านี้เองนะครับชีวิตของคุณก็จะอยู่ได้อย่างสบายๆนะครับไร้กังวลนะครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่สุวลีเกียรติกรันนะครับที่มาให้ข้อมูลสาระดีๆอันเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้ดูแลสุขภาพร่างกายกันนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณ The Central ด้วยนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมทีธนกรพี่สุวลีเกียรติกรันและทีมงานลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้รู้จักกับคุณประโยชน์ในการล้างไขมันด้วยชาขาวกันไปแล้วนะคะ เราไปดูอีกหนึ่งคุณประโยชน์ดีๆ ที่ช่วยรักษาโรคเบาหวานกันต่อค่ะ คุณผู้ชมรู้จักชาขาวกันไหมคะ ว่ากันว่าสรรพคุณของชาขาวนั้นมากมายนับไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะ เพราะชาขาวช่วยในการบรรเทาอาการของโรคความดันโลหิตสูง ลดอาการไขมันอุดตันในเส้นเลือด เบาหวาน มะเร็ง โรคหัวใจ และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ในปัจจุบันนี้มีการผลิตชาขาวผสมสมุนไพรขึ้น เพื่อเพิ่มคุณประโยชน์ที่มากกว่าให้กับผู้บริโภค เช่น ใบเตย ใบหม่อน เจียวกู้หลาน และในวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับสมุนไพรทั้ง 3 ชนิดนี้กัน เริ่มกันที่ชนิดแรกนะคะ นั่นก็คือใบเตย หรือเตยหอมนั่นเองค่ะ มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิต ลดอัตราการเต้นของหัวใจ ขับปัสสาวะ ซึ่งฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่กล่าวไปทั้งหมดนั้น ซึ่งมาจากการทดลองในห้องทดลอง นอกจากนี้ได้มีการทำศึกษาวิจัย โดยนำน้ำต้มรากเตยหอมไปทดลองในสัตว์ทดลอง เพื่อดูฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด ปรากฏว่าสามารถลดน้ำตาลในเลือดของสัตว์ทดลองได้ จึงนับได้ว่าสมุนไพรเตยหอมเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าอีกชนิดหนึ่ง สามารถนำมาทำเป็นเครื่องดื่ม รับประทานได้นั่นเองค่ะ โดยใบเตยสดนั้นนะคะ เป็นยาบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น ช่วยลดอาการกระหายน้ำ ส่วนรากนั้นใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ใช้รักษาเบาหวาน ประโยชน์ทางยา เตยหอมมีรสเย็นหอมหวาน บำรุงหัวใจให้ชุ่มชื้น โดยมากนิยมใช้น้ำใบเตย ผสมอาหารคนไข้ ทำให้เกิดกำลัง ลำต้นและรากใช้เป็นยาขับปัสสาวะ แก้น้ำเบาพิการ และรักษาโรคเบาหวาน ใบช่วยบำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น ลดกระหายน้ำ และอาจใช้ใบตำพอกรักษาโรคหัด โรคผิวหนังได้ดีอีกด้วยล่ะค่ะ ต่อกันด้วยชนิดที่2นะคะ นั่นก็คือใบหม่อนค่ะ ใบหม่อนมีโปรตีนสูง และผลหม่อนหรือ mulberry fruit เป็นผลไม้ที่มีสาร antioxidant สูง มีรสเปรี้ยวอมหวาน เมื่อสุกจะมีสีแดงเข้มหรือสีม่วง โดยส่วนใหญ่นิยมนำมาทำเป็นน้ำลูกหม่อน แยมลูกหม่อน ไวน์ลูกหม่อน ไอศครีมลูกหม่อน เค้กลูกหม่อน หรือทานสดๆก็อร่อยไม่เบาค่ะ มีผลการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น อเมริกัน โรมาเนีย อินเดีย พบว่าในใบหม่อนมีสาร DNJ ซึ่งช่วยลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือด สารไฟโตสเตอรอลช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลหรือไขมันในเส้นเลือด และสารกาบาที่ช่วยในการปรับลดความดันโลหิต นอกจากนี้ยังพบแร่ธาตุและวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิด รวมไปถึงโปรตีนที่อยู่ในรูปของกรดอะมิโน และมีฟลาโวนอยด์หรือสารต้านอนุมูลอิสระสูง ซึ่งพบได้ 3 ชนิดคือ ควอเซติน เคมเฟอรอล และโพลีฟีนอลค่ะ นอกจากนี้สรรพคุณตามแพทย์แผนไทยคนไทยแต่โบราณ ใช้ใบหม่อนแก้ตาแดง ตาแฉะ ตามัว ตาฟาง แก้ไอ และแก้เจ็บคอค่ะ และสมุนไพรชนิดสุดท้ายก็คือเจียวกู้หลานนั่นเองค่ะ โดยเจียวกู้หลานนั้นนะคะ เป็นพืชที่ขึ้นอยู่ทั่วทวีปเอเชีย ลักษณะของพืชเป็นไม้เถาล้มลุก ลำต้นเล็กเรียวยาว ส่วนมากมีใบย่อย 5 ใบ ดอกเล็ก สีเหลืองปนสีเขียว ผลค่อนข้างกลม ส่วนที่ใช้เป็นยาคือต้นส่วนเหนือดิน และใบมีรสขมหรือขมอมหวานนั่นเองค่ะ เจียวกู้หลานนะคะ มีอยู่ 2 ชนิดหลักในปัจจุบันคือ ชนิดเพาะปลูก และชนิดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ การให้สมุนไพรที่เป็นโอสถสาร ชนิดที่มาจากธรรมชาติ จะให้มากกว่าชนิดที่ปลูกนั่นเองค่ะ สรรพคุณและวิธีใช้ แพทย์แผนจีน ใช้ส่วนเหนือดิน หรือใบ เป็นยาแก้อักเสบแก้ไอ ขับเสมหะ แก้หลอดลมอักเสบชนิดเรื้อรัง แพทย์แผนไทยใช้ส่วนที่เป็นก้านตากแห้งบดละเอียดเช่นกัน แก้อ่อนเพลีย แก้แผลอักเสบ ชาวบ้านนำมาจิ้มน้ำพริก ช่วยให้ไม่เหนื่อยง่ายค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าแค่สรรพคุณของชาขาวก็มีคุณประโยชน์มากมายอยู่แล้ว และยังมีสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยในการบำรุงร่างกายอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรเริ่มหันมาดูแลสุขภาพของเรา นับตั้งแต่วันนี้กันดีกว่าค่ะ
สนับสนุนข้อมูลดีๆโดย ไวท์เนเจอร์
มอบความห่วงใยจากชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์ ให้คุณผู้ชมได้ไปดูแลสุขภาพกันแบบฟรีๆสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันสูง ไขมันในเส้นเลือดเท่านั้นนะคะ โดยส่งผลเลือดมารับชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์ ขนาดบรรจุ 30 ซอง มูลค่า 440 บาท ฟรีทันทีค่ะสำหรับ 30 สายแรกเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่ง 120 บาทค่ะ สอบถามเพิ่มเติมโทร 088 874 3600 88 874 3611 088 874 3612 ค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อย่างชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์นะคะ